ครับวันนี้เราจะมาจูนรถ All New D-Max กันนะครับ คันนี้กับ D-Max อีกคันหนึ่งเนี่ยมาด้วยกันนะ มาสองคันมาเป็นแพ็คคู่นะผม เดี๋ยวเราจะมาลองคันนี้กันก่อนนะ ก่อนที่จะไปลองคัน D-Max นะครับ คันนี้คือลูกค้าจูนอยู่ประมาณ step หนึ่งนะครับ เป็นรถเดิมๆแต่ที่ผมดูอ่ะจะมีเรื่องประเก็นท่อไอเสียที่คันนี้แลบนิดหนึ่งนะครับเลยทำให้ แรงบิดหรืออะไรเนี่ยอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ของคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คลัตช์ลื่นนะผมคันนี้ลองได้ไม่เต็มที่นะคลัตช์ลื่น อาการคลัตช์ลื่นนะถ้าหลายคนไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตากล้องส่องไม้ใกล้ดูนะเดี๋ยวผมขับให้ดู คลัตช์ลื่นคือรอบไปนะแต่รถไม่ไปเดี๋ยวผมลากนี่นะครับ เนี่ย ค่อยๆ เสียงมันจะ ยันยานนิดนึงนะก็คือเสียงเหมือนแบบเสียงเหมือน รอบมันขึ้นไปแล้วแต่รถไม่ไปอันนี้เขาเรียกคลัตช์ลื่นนะผม คันนี้นะครับลูกค้าจัด remap step ศูนย์นะ step เริ่มต้นนะเป็นรถปีศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับผม ก็รถคันนี้ที่ผม test เนี่ยมันก็วิ่งโอเคแต่ก็ยังมีเรื่องฟรีปั๊มที่กินแรงเครื่องนะครับหลายๆอย่างนะครับผม ก็ลูกค้าต้องการแบบแรงแบบขับสนุกควันแบบโชยๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็ชมอัตราเร่งกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะขับสนุกมากแค่ไหนนะครับ